สวัสดีเพื่อนๆก็นี่ก็ชิ้นนี้ประมาณสองเมตรแต่ว่าไม่ได้เจาะด้านบนนะครับก็แต่ว่าจำเป็นต้องเอาลองก่อนอันนี้ก็ตัดตัดตอนนี้เลยแล้วนะครับก็เดี๋ยวไปไล่ตีตีต้นมันนะครับตัดไป เป็นต้นประมาณซ่อง ซ่อง ซ่องตอนนะครับประมาณสองเมตรก็เดี๋ยวไปเลย ก็นี่ก็บงบงก้นมันก็เป็นตัวยาวประมาณสองเมตรเหมือนกันก็มีตัวย่อยเล็กๆก็นี่ก็บองบองปลายมัน บองปลายก็แต่ว่า ก้าวแกน ก้าวแกนเป็นเนื้อ ไม้ แต่ดำกันนะครับก็เป็นไม้ตะเกียนอยู่ตอนนึงเป็นไม้เป็นไม้ตัวเป็นไม้เนื้อก็เดี๋ยวก็ให้เลยเนื้อมันตี ตีแปล กาก้าวแกนตัวนี้ก็ยาวประมาณ สองเมตรนะครับกระตุนสองปีเซตๆ ก็ตัวนี้ยาวสองเมตรนะครับการเจาะก็ผสมผสานนะครับ ผสมผสานการเจาะ